สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานปกรมรมฐานแล้วตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสนับปฏิเวทาที่จะปฏิบัติได้เข้าถึงพระอนาคามีเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาถึงตอนตัดก,กรรมฉันทะ ความจริงตอนนี้ถ้าจะกล่าวว่าหนักมันก็ไม่หนักสำหรับคนที่มาใหม่เขรู้สึกว่าจะหนักสักหน่อยแต่ว่าคนเก่าถ้าใช้อารมณ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรจะหนักรู้ว่าความรู้ของพระโสด,ดาบันสิทธาคามีเราผ่านกันมาแล้ว โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระที่บวชมาตั้งหลายปีฟังกันมาทุกวันแล้วก็ฟังกันวันลหลายครั้งถ้าใช้อารมณ์เป็นกุศลจริงๆหรว่ตั้งใจจริงๆว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเธตบาหารก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ถ้าใช้อารมณ์นั้นให้มันเป็นปกติสำหรับวันนี้ก็อย่าพูดถึงการตัดโทสะและก็จะสรุปเรื่องนาคามีเลยเพราะว่าเป็นของไม่ยากการศึกษาม,มาตามลำดับไม่ใช่ของหนักถ้าโดยวิธีปฏิบัติแล้วท่านมัได้แยกกันออก หลังจากที่ได้สกิทาคามีผลแล้ววิธีพิจรารณาเขาพิจรารณารวมกันเลยเพราะว่าของเหล่านี้เราผสมกันมาแล้วตั้งแต่อนาสกิทาคามีเป็นอันว่าอารมณ์สำหรับอนาคามีนี้อย่าลืมว่าต้องใช้สมาธิหนักคำว่าสมาธิหนักไม่ใช่นั่งหนัก ไม่ใช่ว่าไปนั่งแต่บันกันตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั่นค่เร่าโง่หนักไม่ใช่ฉลาดหนักคำว่าใช้สมาธิหนักก็หมายความว่าใช้ให้มันเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างในด้านอสุสัญญาตัดการมาฉันทะ เราเห็งคนเห็นสัตว์เห็นเราเห็งเขาเห็งใครทั้งหมดมันสก,รป,กปรกไปเสียหมดจับอสุภกรรมฐานให้ซึ้งใจให้มันทรงอยู่ในใจมันไม่คลายไปจากจิตความรักในเพศความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันจะมาจากไหนเมื่อความปรารถนาจริงๆมันมาจากใจ ในเมื่อใจเขาเรามันตัดเส็แล้วแล้วก็อะไรไมันจะเกิดเนื้อแท้ของอารมณ์มันมีอยู่เท่านี้ตอนนี้มาว่ากันถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งในจิตคำว่าปฏิฆะนี่หมายความว่าอารมณ์ที่สร้างอาการของจิตให้เกิดความไม่พอใจกระทบนิดไม่ชอบใจ กระทบหน่อยไม่ชอบใจคิดว่าในเมื่อเราผ่านพระสกิธาคามีมาตอนนั้นจะรู้สึกว่าอารมณ์ใจของเรามีอภัยภานัทายภาน <c oughs> เป็นปกติเนื่อมีอภัยทานเป็นปกติเราให้อภัยกับคนที่มีความผิดเว้นไว้แต่ว่าผิดระเบียบวิน,นัย ระเบียบวินัยกฎข้อบังคับนี่เว้นไม่ได้ถ้าเว้นแล้วเราเป็นคนขาดเมตตาเพราะว่าจะปล่อยเขาเลวเกินไปนะั้นไม่ได้ถ้าเรารักเราสั่งสอนไม่ได้ตักเตือนไม่ได้ก็ขับไปเสียเลยอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำไม่ใช่ว่ามีเมตตาจิตแล้วก็เมตตากันเสเรื่อย จะดีจะชั่วก็ไม่ตาเขาไม่ตาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นแต่คนที่เอาดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่เมตตากันแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เมตตาเจนได้ว่ายามไชชนะเป็นคนโหดดื้อโหดดานพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนให้ไปชนะเป็นประโสดาสิกิธาคานาคารหัน อยากดืออยากได้ก็ปล่อยสงเดชสั่งให้สงพุมลงพุมทันเสียไม่คบคาสมาคมกับประชนะในที่สุดพระชนะเคยความน้อยใจพระองค์สงเดชพระจอมไตรบรมัสสันดานี่เคยเป็นคู่สาชาติกันมาตั้งแต่กเกิดเคยเป็นสหายกันมาตั้งแต่กเกิด เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเวลาจะออกมาหาพิเนศเสกรมก็ได้ในฉันนะเป็นคนจงมากันถากันถกในกันทกก็มีเราพูดเดียวเท่านั้นที่เป็นคู่หูกันมาในการก่อนเวลานี้องค์สมเด็จพระจินวรสั่งให้สงลงพรมทันไม่คบค้าสมาคมด้วยเกิดความน้อยใจ ในที่สุดก็ตัดอะไรในชีวิตเอามิโกนมาช่วยคอตายแต่ว,ว่าการตายของระชนะไม่ไร้ผลเพราะอาศัยที่ตนตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไปเห็นว่าไม่มีใครเขาครบเราก็ไม่ควรจะอยู่ในการที่อยู่นี่มีความทุกข์นี่ก็เพาอาศัยขันห้าเป็นปัจจัย มีความเบื่อหน่ายในขันห้าในที่สุดพระชนะก็ตายเมื่อตายแล้วพระอาศัยจิตนี่หมดอะไรในขันห้าทา่านก็ไปนิพพานอันนี้เป็นเจตญาเมตตาอันหนึ่งที่เราจะพูดกันว่าพระพุทธเจ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เมตตาก็มองอย่างชาวบ้านว่าคนที่เป็นสายชาติครบคราสมาคมกันมา ทำไมพระพุทธเจ้ายังได้ทรงให้สงตัดขาดจากบุคคลนั้นก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าขืนเอาใจมันจะเร็วมากเกินไปจเจ้าดีไม่ได้ก็เลยต้องไม่เอาใจปล่อยให้รู้สึกตัวเสียว่าก,การประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเล็วไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัด ถ้าองค์สมเด็จพระสสวนทรอาจเจทราบเพราะว่ามีพระพุทธญาณพิเศษถ้าบาร t h องสมเด็จพระบรมโรคกระเชิลงโทษแบบนั้นพระชนะจะมีความรู้สึกตัวและความจริงก็เป็นชิ่นนั้นนี่เป็นว่าคําว่าเม่ตานีไม่ใช่ไปนั่งเอาใจกันดีก็ให้ หมายความว่ามือนักปกครองมือหนึ่งต้องถือไม่เดียวอีกมือหนึ่งถือขนมถ้าดีก็ให้รางวัลถ้าไม่ดีก็ลงโทษแล้วก็จะมาอ้างเหตุอ้างผลว่าเคยทําความดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ดูด,ดูตัวอย่างพระชนะซึ่งเป็นคู่สายช่ายกันมาแท้ๆเป็นเพื่อนเล่นกันมาต่อมาก็เป็นในสาลีเป็นคนสนิท จนกระทั่งองค์สมเด็จพระธรรมสามิจจะะเด็จอุกสูมหาพิเนสกรมก็ได้ในฉันะนคนนี้แหละเป็นคนจูงมาออกมาแต่ทำไมสมเด็จพระบรมศาเสดา,าจึงสั่งส่งลงพรมทันธ์ท่าจะพูดกันอย่างชาวบ้านก็เรียกว่าไม่มีความกตัญญูต่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าจะใช้ความเมตตาปราณีเพื่อนก็จะเลวเกินไปจะมียเวจีเป็นที่ไปขอท่านหลายจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงอย่าคิดว่าจะต้องมีคนเอาใจเสมอไปพระธรรมพระวินพระธรรมวินในมีอยู่ ถ้าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบัติอยู่ในธรรมะละวินในไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนอกจากคนเลวเท่านั้นที่เขาจะว่าแต่วาจาของคนเลวเป็นวาจาที่ไร้สมรรถภาพยิ่งกว่าสติเดรันเราจะไปสนใจอะไรกับวาจาของคนเลวถ้าเราเชื่อคนเลวเราก็จะเลวไปด้วย เราไม่ควรจะบูชาวาจาของคนเลวก่อนที่จะบูชาเขาก็ดูปฏิปทาเขาเสียก่อนว่าเขามีความประพฤติดีหรือมีความประพฤติเลวถ้าเรามีความประพฤติเลวยอมรับนับถือเขาคำว่าบูชาแปลว่ายอมรับนับถือเราก็เลวไปด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะตัดปดิฆะคือความรู้สึกในใจที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับเราการตัดปดิฆะความไม่ชอบใจนะมันตัดนิดเดียวตัดตามพระบาลีวต่ัตนาจูทะยาตานังจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดอารมณ์ของเราไว้เสมออย่าไปกล่าวโทษโจทย์ความผิดของบุคคลอื่น แล้วก็จงทำใจให้แช่มชื่นเดิมนาจเมตตาความรักในพรหมวิหารกรุณาความสงสารอารมณ์จิตชื่นบานปรารถนาในการเกื้อกูลมีอารมณ์อ่อนโยนหมายความว่าเห็นใครเขาดีพรอยินดีด้วยแล้วก็น้อมเอาความดีที่เขาก็ทำแล้วมาประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าลอกแบบจากความดีของเขามาใช้อุเบกขาสิ่งใดที่ไม่เกิดกับเราถ้าเป็นเหตุที่ไม่พอใจถ้าสิ่งนั้นเป็นกฎธรรมดาของโลกเราก็วางเฉยเท่านี้มันก็หมดเรื่องแต่ว่าถ้าหมดเรื่องแค่นี้นะมันก็หมดเรื่องแค่สมถภาวนา เราต้องต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวิปัสสนาภาวนาในด้านวิปัสสนาภาวนานี้พอผมขอยุดอริยสัจเป็นสำคัญเพราะว่าอริยสัจนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพักตรวันทรงบรรลุเองค้นคว้ามาเองพระพุทธเจ้าจะเทศที่ไหนก็ตามถ้าเทศชาดก สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าจะทรงนำเอาเรื่องของชาดกกันมายกเป็นตัวอย่างแล้วก็ทรงสรุป,ปด้วยอริยสัจสี่ผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอะไรสรุปด้วยอริยสัจสี่ฉะนั้นวิปัสนาญาณผมถืออริยสัจสี่เป็นหลักอริยสัจสี่ก็คือขันห้า เรือว่าวิปัสนาญาณก็มองขันห้านั่นเองเพราะแต่ว่าคาอธิบายและคําพูดสํานวนต่างกันถ้าเราฉลาดจะเห็นว่าการทั้งสามอย่างนี้ไม่ต่างกันคืออริยสัจสี่ก็ดีการพิจารณากันห้าก็ดีเรือว่าวพิจารณาวิปัสนาญาณเก้าก็ดีเหมือนกันถ้าฉลาด ถ้าโง่มันก็ไม่เหมือนถ้าฉลาดใช้ปัญญานิดเดียวไม่ต้องสอยกันมากมันก็เหมือนไอ้ประเพศที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยเก็บก็ไม่สชมั่งเถอะอะไรก็ไม่รู้ยันน้นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ไอ้คาว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะมีมันต้องแกล้งไม่รู้เลวทําไมเราจึงรู้ รู้จักการทําความเลวเรารู้จักถ้าเราจะรู้จักทําความดีสมั่งไม่ได้หรือเป็นอันว่าเราต้องโทษใจของเราไปเสมอมองดูเลวใจไว้เป็นสําคัญอย่าดูดีแล้วก็มันน้อมใจว่าไอ้ปฏิฆะความไม่ชอบใจท้าใม้ลมใจขุนน่นโมนี้มันดีตรงไหนมันเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มีใครคนไหนบ้างที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้มโหโทโสไม่ชอบใจคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้คนประเภทนี้ชาวโลกพวกไหนเขานิยมคนที่จะนิยมคนพวกนี้ก็คือคนบ้าก็เพราะอาการอย่างนั้นมันเป็นอาการขขงคนบ้านคนดีเขาไม่ครบที่จะชอบใจกันก็เฉพาะคนบ้าเท่านั้น ในเรากน็นำมานั่งในกว่าไอ้บ้านนี่เราชอบไหมคนมโหโทโสนี่มันไร้สติสมัมปชัญญะอยากจะพูดอยากจะดา่าอยากจะอะไรก็ว่าตามอารมณ์อยากจะทำชั่วทำเลวทำซ้ำก็ทำตามอารมณ์ไม่ได้มองดูกำลังใจของชาวบ้านชาวเมืองไม่มีความเห็นอกเห็นใจตั้งใจสร้างแต่ความชั่วอย่างเดียว อย่างคนอื่นเขาสร้างเราก็ทําลายมันเสียเขาสร้างความดีแล้วก็สร้างความชั่วเขาต้องการความสงบเ้วก็ส่งเสียงรบกวนอันนี้มันเป็นอาการของความชั่วดีไหมละ่ะไม่ดีถ้าเขากรนใจเราบ้างเราก็ไม่ชอบใจถ้าเราไปกรนใจเขาเขาจะชอบใจไหมไม่มีใครเคาชาเราหรอกมันเลว แล้วก็นั่งด่าตัวเองไว้ทุกวันเย่าไปชมตัวเองแล้วก็น้อมมาถึงอริยสัจควบกับมาพรมิหารสี่หรือว่าควบกับขอสินสี่ก็ได้ตอนนี้ต้องเล่นอริยสัจให้มากอนาคามีนี่ถ้าพวกคุณทิ้งอริยสัจพวกคุณพังไม่มีทางความจริงอริยสัจนี่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้น เราทํากันมาแล้วเราประพฤติกันมาแล้วแต่ว่าเราไม่จํากันเองนี่ผมพูดถึงว่าคนที่ไม่สนใจอริยสัจเป็นไงเป็นทุกขตัวทุกตัวนี้แหละต้องมองให้มันเห็นหนึ่งคนที่มีความโหดร้ายในจิตคนนั้นมีแต่ความทุกขเห็นไหม มือไวลักขโมยเขาทุกใจเร็วครบหาสมาคมกับใครไม่ได้ยืออย้อแยงลูกเขาเมียเขาเราก็ทุกเพราะเขาจยะล่อกระบ,บานเขาตีหัวอย่างดีอย่าปืนนวยก็ให้ตายไปพูดปดมดเท็ด ใทยเขาจะคบพาสมาคมด้วยคนเวลานี้ตายกันมากก็เพราะขาดสัจจะดื่มสุรามีไรเหลวเหลวทางนั้นมองดูมุมของความเหลวกดข้อบังคับระเบียบวินัยประเพณีกฎหมายถ้าเราละเมิดมาไหลเราเหลวมานั้นวันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็มาจ้องมองอารมณ์ความเลวของเรา เอาสังโยชนิเวการมานั่งอ่านนั่งดูาม่ตรงไหนหนอที่เรายังค้างอยู่หนึ่งถึงห้าคือสกายทิฐิเรายังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของเราหรือเปล่าเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังเห็นอยู่เราเลว มีจิกิจฉ้าความส่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงแวะกอบประเหตุผลเราพยายามฝ่าฝืนกฎขอ้อบังคับนี้บ้างหรือเปล่าหรือฝ่าฝืนคําแนะนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าฝ่าฝืนเราเหลวเห็นไหมเราเบียดประเพณีกฎขอ้อบังคับประจำถิน่น ที่เขามีอยู่เราฝา่าฝืนหรือเปล่าเรามีความท่านงงตนหรือเปล่าถ้ามีเราเลวลงความมองเลวมาให้พบศีลพระตาปรามาตยโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระนาคามีนี่ถ้าคนทรงถึงแล้ว อารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะมีโโบสตศสินเป็นประจำเรืยกว่าการง่ายๆจะมีสินแปดเป็นประจำเรื่องการหิวข้าวหิวปลานี่มันไม่มเมียหมดสินแปดประจำใจเป็นปกติขึ้นมาเองโดยไม่ต้องสมาทานความดีมันปรากฏขึ้นมาเต็มที่จะไม่ดีนะ ว่าท่านที่ทรงอนาคามีผลเป็นท่านที่ทรงศินแปดเป็นปกติท้าคา,วารวะคือไม่ต้องบังคับให้ใจมารักษาศินแปดสินแปดม่เกาะติดใจเองโลดมันไม่ได้นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองพระอนาคามีนี่ในเมื่อเราความโกรธมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจรึงจะต้องโกรธ อารมณ์ของเราปล่อยมันนิ่งๆไม่ได้เลยใครเขาจะดีใครเขาไม่ชัว่วไม่เกียเ่ยวเ้ว่หมู่คณะปล่อยมันไปเลยแช่งเขาเขาพูดดีเป็นความดีของเขาเขาพูดเลวเป็นความเลวของเขาเขาทำดีเป็นความดีของเขาเขาทำเลวเป็นความเลวของเขาแต่เราสิอย่าให้มันเลวอย่างเขา คุมกำลังใจในด้านความดีไว้ทำใจให้มันปกติจิตเป็นสุขเราจะไม่ยอมทุกข์เพราะอารมณ์ใจเลวความสุขรามีมาจากไหนความสุขก็มีมาจากหนึ่งเมตตาความรักกกุ้าความสงสารมุตุตามีช้าดิเสีย่ใครโอมเมา้าเฉยในเมื่อเขาเลว เพราะว่าพาะอะไรเพราะว่าเราต้องการอารมณ์อย่างนี้เพราะเกรงความทุกข์ความทุกข์ที่มันจะมีมาคือมันจะพาเราเกิดอีกเราไม่ต้องการความเกิดเท่าน,นี้เองไม่อยากใจทรงอารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไอความโกรธไอการกระทบกระทักก่ทงใจแล้วก็ถือเไปเข้าว่าฉ่างมันเองอยากจะเลวเองจงเลวไปแต่ผู้เดียว เราจะไม่เลวกับเองด้วยหมดเรื่องรื่องความวันนี้ขอสรุปเพราะไปง่ายไม่ยากถึงานาคาม,มีผม่ไมเห็นมีอะไรเพราะผ่านสกิทาคาม,มีมาแล้วมันก็หมดแล้วนี่ความจริงสกิทาคาม,มีเนี่ยถ้าผม,ผมสอนนะมันถึงอรหันแล้วนะนี่ก็มาย่ำเท้าให้ฟังนิดหน่อยเท่านั้น ี่มาย่ำเท่ามันก็เสียเวลาคนฟังแล้วไปมาเสียเวลาก็เสียเวลากันเดี๋ยวจะมาหาไม่บอกขอสรุปรัดว่าจิตเราเมื่อตัดจากกิเลสถึงสกิทาคามีแล้วจงน้อมอระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบทิตแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งมั่นตัดราคากิเลสให้ขาด ใ่ความจริงมันก็ยาขาดจนแล้วนี่มันร่อแร่เต็มทีตั้งแต่สกิทาคามีระหว่างที่จิตทรงสกิทาคามีผลไอคนสวยมันหาไม่ได้แล้วในโลกแต่ถ้าว่าอารมณ์ข้างที่เป็นอนุัยมันยังมีหมายความว่าอารมณ์ที่กําลังปกตินี่จิตสบายบางทีจิตมันนึกขึ้นมาได้โอ๋หนอคนนั้นดีนะ รูปนั่นดีนะเสียงนั่นดีนะกลิ่นนั่นดีนะรสนั่นดีนะไอ้พวกติดรสติดชาติตดสีติดกลิ่นไนะอ้พวกกิเลสหนักทท้งนั้นมันเป็นอารมณ์เลวไม่เป็นเรื่องทีนี้เนี่ยเมื่อเราจะได้เราสวสัญญามาตั้งสัศวาคามีเมื่อตัดไปแล้ว ตอนี้มันคิดว่าถ้ายังมีอารมณ์ค้างอยู่อารมณ์ค้างก็หมายความตอนที่จิตสบายเปออนุสัยเกิดขึ้นพออารมณ์สงบสงัดอารมณ์มันคิดขึ้มานิดหนึ่งถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสระหว่างเพศพอกิจิตขึ้นมานิดหนึ่ง,ง,ส,ง,ส,ส,ง,งสติมันก็จะโผล่เข้ามาทันกันมันจะตัดทันทีว่ามึงนี่เลวใช่แล้วหรือ <c oughs> ต้องใช้คําว่าเองใช้คําว่ามึงเราต้องปราบมันใครสอนให้หยาบก็เชิญดีใครอยากใจสุภาพก็เชิญต้องใช้ให้หนักถือว่ามันเป็นศัตรูหนักของเราใช้คำให้ในใจให้มันหนักว่ามึงไอตัวเลวนี่โผล่หน้ามาแล้วเล่กูไม่คบหาสมาคมกับมึง รูปเสียงกรียนรสัมผัสที่ไหนวะที่มันจะสร้างความสุขให้กับกูกูไม่คอบพระคุหลงมึงอย่างนี้กูจึงเกิดต่อจากนี้ไปมึงกับกูเลิกกันมาถึงด้านปฏิฆะก็เหมือนกันอารมณ์ที่มันจะเข้าไปรบอารมณ์ที่สร้างความไม่ชอบใจแก่คนอื่น อนนี้ก็ยงสร้างความรู้สึกว่าไอเจ้านี่เลวเองจะไปนั่งโกรธชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาจะไหมไอเอ็งมันเลวเองต่างอากไอนนั่นเป็นเรื่องความเลวของคนอื่นนี่ก็มึงจะมายุ่งอะไรกับกูละ่ะกูไม่เอาแล้วไอความโกรธความเพียมบ่ายความกระทบกระทั่งทําจิตให้ดิ้นดนทําให้ไม่สบายกูไม่เอาเองมึงจงไปเสียจากกู กูไม่คบค้าสมาคมกับมึงจิตเราทรงความยิ้มไม่เป็นปกติยิ้มเพราะเมตตาความรักยิ้มเพราะกรุณาความสงสารยิ้มเพราะมีเมตตาใจจิตกรุณาความมีความอ่อนโยนของจิตร้อมยอมรับความดีของคนอื่นจิตมีรมสมบายด้วยอุมเบกขา ที่เป็นอัพยากฤติคือเมรมพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตเมรมปโปรง่งจิตเมรมสบายเพราะใจของเราหวังได้แล้วคือพระนิพพานเป็นสองแน่นอนสำหรับเราเว็นอันว่าอารมณ์พระนาคามีนี่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราจำจี้จำชัยมัดกันตั้งแต่สกิทาคามี ถ้าถึงอนาคามีมาถึงตอนนี้ยังบอกว่าหนักใจเรื่องกมามชั้นทะหนักใจเรื่องปฏิฆะผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงก็ต้องโมทนาด้วยหนักใจก็โมทนาอยู่เกิดต่อไปก็แล้วกันมันจะได้อยู่กับความทุกข์ให้มันช่ำใจให้มีความแน่ใจว่าทุกข์มันดีขนาดไหนจงกว่าจะเบื่อมัน เป็นนั้นว่าสําหรับเรื่องพระนาคามีนั้นไม่มีอะไรยากวันนี้เราก็มาว่ากันว่าถ้าจะตัดปฏิฆาได้จิตจะต้องส่งในอารมณ์ของพมีหารสีให้เป็นปกติควบก,กันกับปริยสัตว์สี่อว่าตัวไม่ชอบใจเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเพียงเท่านี้ ท่านก็อย่าทรงอารมณ์เป็นพระอนาคามีพอถึงความเป็นพระอนาคามีนี่อารมณ์จะมีความสุขมากจิตจะไม่ดิ้นรนในรูปเสียงกลิ่นรสแลสัมผัสลองนึกดูมีแต่ความสุขมีแต่ความสบาย รังเกียจในระหว่างเพศร่างกายของเราก็ดีคนเองคนดีเราเต็มไปด้วยความรังเกียจเพราะมันสกปรกจิตใจเป็นสุขเพราะไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บัาดมีแต่ความชุ่มชื่นด้วยวานาจพรมีหารสีและมีหยอกควาการยอมรับนับถือว,ว่าการเกิดแก่เจ็บใจนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ อันนี้เราเหยียบย่างเข้ามาใกล้พระนิพพานแค่มือเอื้อมเรามีความพอใจทราบรนดาท่านทั้งหลายคำแนะนำสำหรับวันนี้ก็ขอยุติว่แต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมใ,ใ,ให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามัตยาสัย จึงก่อยท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรสำหรับท่านสวัสดี